กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ LucienL นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำกิจกรรมดีๆ ในวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 กันนะครับผม มาเริ่มด้วยกิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมแรกเป็นของกิลเป็น quest guild นั่นแหละ แต่ละ quest นั้นจะมีความแตกต่างอยู่อย่างก็คือมันจะมีของแถมจำพวกของขวัญสำหรับกิลเนี่ยนะครับ ขนาดของ quest ก็จะได้แตกต่างกันไปด้วย จะได้ตั้งแต่ 10M ถึง 14M กันด้วยกันนะครับ ของขวัญของกิลนั้นก็จะได้ quest จำพวกกวาดล้าง ธรรมดากับกวาดล้างบอสก็สามารถรับได้ด้วยนะครับ เมื่อท่านได้รับมาแล้วท่านก็เอาไปขายกับร้านค้ากิลได้เลย มาดูร้านค้าอัปเดตสัปดาห์นี้กันนะครับ จะอยู่ในหมวดของแนะนำเป็นกล่อง ระยิบระยับของชาคาทูนะครับ มีทั้งต่อสู้และชีวิต ขายในราคา 100M หรือ 100 ล้านนั่นแหละ ซื้อได้อย่างละ 5 กล่องและรีทุกวันด้วยนะครับผม มาดูในหมวดของสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะครับ ลดราคาทุกตัวจากราคาเดิม 270 Pearl เหลือ 216 เท่านั้น และมีสินค้าของท่านชายอย่างเช่นกางเกงบ็อกเซอร์สำหรับตัวละครผู้ชายทุกตัวนะครับผม และกิจกรรมสุดท้ายนะครับของลาร่า ก่อนอื่นกด Y ขึ้นมาครับผม มันจะมีจดหมายของลาร่าให้กดรับนะครับ เมื่อรับมาเสร็จแล้วก็กดนำทางมาได้เลย หรือไม่ถ้าอยู่หน้าลาร่าแล้วเราก็กดคุยได้เลยครับผม Hello there กูรู้มึงชื่อลาร่า กดที่กิจกรรมครับผม สวัสดีท่านนักผจญภัยพอดีข้าต้องการวัตถุดิบที่จะเป็นสำหรับทำของขวัญเด็กๆท่านพอจะมีเวลาว่าง พอดีข้าอยากทำผักดอง อ๋อโอเคทำผักดองง่ายๆชิวๆนะครับผมอยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งนะครับสำหรับภารกิจของลาร่ามันจะสุ่มนะครับ มันไม่ได้มีแค่ภารกิจเดียวปะก็ลือแล้วเราก็ต้องไปหาวัตถุดิบ ถ้าเกิดมีอยู่ในคลังแล้วก็ดีนะครับ แต่สำหรับผมจะไปหาด้วยตัวเองเลยดีกว่า เมื่อวัตถุดิบครบแล้วเราก็กลับไปทำอาหารให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค เยี่ยม ไป ส่ง quest ส่งมอบผักดอง โอเค เป็นอันเสร็จสิ้น หามันได้อย่างนั้นแล้วหรือ
Take a look around, adventurer. This place is full of pleasant surprises.
มาแล้วก็ส่งจดหมาย ข้าขอเก็บจดหมายนี้ไว้นะ ขอบใจมาก
I love watching adventurers from here.
เยี่ยม
Do you have any potions from Balanos?
สำหรับใคร ที่เก็บมาแล้ว
I'll trade something really good for one.
หรือได้ ของกิจกรรมมาแล้วก็สามารถแลกได้นะครับ มีให้ดูอยู่ว่าเราจะแลกเป็นอะไรได้บ้าง แต่ถ้าดีที่สุดก็คือน่าจะเป็นห่อสะเก็ดนะครับ สำหรับกิจกรรมสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าครั้งหน้ามีกิจกรรมอะไรดีๆ ก็จะมาบอกเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้LucienL สวัสดีครับผม